สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 27 ธันวาคม 2555 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,657.74 โดยมีการย่อตัวต่ำสุดณบริเวณ 1,650.90 โดยมีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,667.51 และมีการปิดตลาดไปณระดับ 1,659.36 บวกจากวันก่อนหน้าประมาณ 1.07 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง โดยเมื่อราคาขยับขึ้นยังคงมีแรงขายออกมา ซึ่งราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากการระบายสถานะซื้อออกมาก่อนช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ เทรดเดอร์บางรายคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะทรงตัวอยู่ในระดับปัจจุบันต่อไปจนถึงสิ้นปี โดยราคาอาจเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบราว 30-40 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่สัปดาห์นี้ราคาทองคำอาจจะเคลื่อนตัวอยู่ในช่วง 1,640-1,670 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ประกอบกับนักลงทุนยังคงจับตาดูความเคลื่อนไหวของการประชุมของสภาคองเกรสเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาหน้าผาทางด้านการคลังหรือ Fiscal Cliff สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุน SPD มีการถือครองทองคำณปริมาณเท่าเดิมณระดับ 1,350.820 ตัน ขณะที่กองทุนโลหะเงิน iShares ยังคงมีการถือโลหะเงินเท่าเดิมณระดับ 1045.85 ตัน ภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 29.97 บวกขึ้นมา 0.11 ตลาดน้ำมันดิบไนเม็กปิดตลาดไปณระดับ 90.98 มีการขยับขึ้นถึง 2.37 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรล สกุลเงินยูโรมีการปิดตลาดไปณระดับ 1.3222 มีการแข็งค่าขึ้น 0.0034 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 79.574 มีการอ่อนตัวลง 0.131 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ นายทิโมธี ไกเนอร์ รัฐมนตรีคลังสหรัฐเปิดเผยว่าหนี้สินของรัฐบาลสหรัฐจะเพิ่มขึ้นถึงระดับ 16.4 ล้านล้านดอลลาร์ในวันที่ 31 ธันวาคม ซึ่งเป็นเพดานสูงสุดที่รัฐบาลกลางกำหนดไว้ นายไกเนอร์ระบุในจดหมายที่ยื่นต่อบรรดาผู้นำสภาคองเกรสว่า อีกไม่นานกระทรวงการคลังจะเริ่มใช้มาตรการพิเศษบางอย่างตามกฎหมายเพื่อเลื่อนกำหนดเส้นตายเป็นการชั่วคราว มิฉะนั้นสหรัฐอาจจะต้องผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งการออกมาส่งสัญญาณดังกล่าว อาจจะเป็นการต่อเวลาในการหลีกเลี่ยงภาวะ Fiscal Cliff ออกไป ขณะที่ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากราคาน้ำมันดิบที่ขยับขึ้น โดยราคาน้ำมันดิบในตลาดซื้อขายล่วงหน้าไนเม็กทะยานขึ้น โดยได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากสภาวะอากาศที่หนาวเย็นและปัจจัยทางด้านเทคนิคที่แข็งแกร่งมากขึ้น บริษัทคอมมอดิตี้ เวเธอร์กรุ๊ปคาดการณ์ว่าสภาพอากาศหนาวเย็นจะปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในสหรัฐในช่วง 10 วันข้างหน้า และสภาวะอากาศอาจจะส่งผลให้อุปสงค์น้ำมันฮีตติ้งออยล์เพิ่มสูงขึ้น ราคาน้ำมันดิบสหรัฐได้รับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อตามปัจจัยทางเทคนิค หลังจากราคาสามารถขึ้นไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนตุลาคม และราคาน้ำมันดิบอาจจะทะยานขึ้นสู่เส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ณ ระดับ 92.20 ดอลลาร์ ประกอบกับราคายังได้รับแรงหนุนจากข่าวของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE แถลงการณ์ว่าสามารถจับกุมกลุ่มชาว UAE และชาวซาอุดิอาระเบีย ซึ่งวางแผนจะโจมตีในส่วนของประเทศ UAE และซาอุดิอาระเบีย ขณะที่วันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐยังฉุดดัชนีดาวโจนส์ให้ปรับตัวลดลง ซึ่งส่งผลให้ราคาทองคำยังคงมีความน่าสนใจในตลาด ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลง 24.49 จุด ดัชนี S&P 500 ปรับตัวลดลง 6.83 จุด และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลดลง 22.44 จุด โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลดลงหลังจากมีรายงานยอดขายในช่วงเทศกาลวันหยุดของสหรัฐและราคาบ้านของสหรัฐชะลอตัวลง โดยดัชนีราคาบ้านของสหรัฐปรับตัวลดลงในเดือนตุลาคมเมื่อเทียบกับเดือนกันยายน ข้อมูลดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงซบเซา นอกจากนี้ตลาดยังคงได้รับแรงกดดันจากความวิตกกังวลว่าสหรัฐอาจจะเผชิญกับภาวะหน้าผาทางด้านการคลัง หรือ Fiscal Cliff ซึ่งจะมีผลบังคับใช้โดยอัตโนมัติในต้นปีหน้า สรุปการลงทุน YLG ยังคงประเมินกรอบแนวรับแนวต้านในส่วนของโซนเดิม โดยให้แนวรับบริเวณ 1,650 1,646 และ 1,640 แนวต้านประเมินไว้บริเวณ 1,665 1,671 และ 1,677 สำหรับกลยุทธ์การลงทุนเนื่องจากราคาทองคำอาจมีการเคลื่อนไหวในกรอบและปริมาณการซื้อขายจะค่อนข้างเบาบางในช่วง 2 วันสุดท้ายของปลายปี เมื่อราคาขยับขึ้นยังคงมีแรงขายออกมาแสดงให้เห็นถึงกำลังซื้อยังคงอ่อนแรง โดยยังคงแนะนำให้นักลงทุนลดพอร์ตการลงทุนเช่นเดิม และสำหรับวันนี้ยังให้นักลงทุนจับตาบริเวณแนวรับ 1,650 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากราคาหลุดโซนดังกล่าวราคาจะมีการย่อลงมาทดสอบกรอบราคาด้านล่างบริเวณ 1,646 ถึง 1,640 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ กับแนวต้านยังให้แนวต้านสำคัญที่ระดับ 1,665 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นหลัก ประกอบกับนักลงทุนสามารถติดตามการหลีกเลี่ยงภาวะหน้าผาทางด้านการคลังเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ